แทนที่เราจะได้จับสามโมงไปรักลูกรักหลานอยู่ในครอบครัว
ท่านไพศาลสีทองนะครับ อันนี้เป็น ประจำฐานแต่เพียงตรงนี้ก่อนเนาะนะครับ ครับสำหรับนี้การ เปิดโครงการ
ณแหล่งกำเนิด การใช้น้อยใช้ซ้ำนำกลับมาใช้ใหม่ แยกก่อนทิ้ง เพื่อสร้างแรงกระตุ้นให้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง สาม เพื่อปลุกจิตสำนึกและสร้างวินัยการทิ้งขยะ บริษัทไทยเคนเปเปอร์จำกัดมหาชน โดยมีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน แปดสิบ คน
เรียน จากสิบเอกสุวิทย์เงินโสปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองเก่า ท่าน ประธานสภา องค์การบริหารส่วนตำบลเมืองเก่า ท่าน ผู้ใหญ่ผู้นำชุมชน คุณมานิต วรรณสูตรหัวหน้าแผนก เอส ซี จี ไทยเคนเปเปอร์ พี่น้องชาวหมู่สิบสี่ทุกท่านนะครับซึ่งวันนี้ ผมรู้สึกยินดีนะครับและรู้สึกเห็นชอบอย่างยิ่ง กับโครงการคัดแยกขยะมูลฝอย ซึ่งเป็นปัญหาหลักที่ทางชุมชนตำบลเมืองเก่าของเราต้องให้ความสำคัญ และรู้สึกชื่นชม กับท่าน ผู้ใหญ่ชันชัยคำดีผู้ใหญ่หมู่สิบสี่ พี่น้องชาวหมู่สิบสี่ที่เป็นต้นแบบ เป็นตัวอย่างของพี่น้องชาวตำบลเมืองเก่า การชี้แนะและให้ความร่วมมือสนับสนุนในเรื่องของการคัดแยกอย่างดีและเสมอมานะครับและก็จะชื่นชมอีกครั้งหนึ่งกับผู้ใหญ่ของหมู่สิบสี่ และก็ลูกบ้านของหมู่สิบสี่เราที่ให้ความสำคัญที่เป็นต้นแบบดังนั้นเนี่ยวันนี้จึงไม่แปลกเลยนะครับที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองเก่า ซึ่งแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเรามีรถขยะเพียงคันเดียว แต่ครับถามว่าเก็บวันหนึ่งในสองรอบเพียงพอไหมก็พอไปไปได้ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ย มีประชากรที่หนาแน่นแต่มันต้องเป็นความรับผิดชอบร่วมกันทุกฝ่ายทุกส่วนทุกหมู่ทุกหมู่บ้าน เพราะขยะนั้นเนี่ยเราต้องให้ความรู้ถ้าเราแบ่งปันแบ่งเบานะครับการคัดแยกขยะนี้มันก็จะเป็นระบบนะครับการเก็บของอบตมันก็อยู่กันได้ซึ่งณปัจจุบันนี้ต้องยอมรับว่ามันแตกต่างบางครั้งเนี่ยผม ผมก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับและก็ขอเป็นกำลังใจและเชื่อเหลือเกินว่าวันนี้ที่เข้ารับการอบรมทางวิทยากรเนี่ยจะให้ความรู้อย่างถูกวิธีเราไปนำ ไปพัฒนาไปร่วมมือร่วมใจนะครับเป็นจุดเริ่มต้นกับโครงการคัดแยกขยะมูลฝอยขององค์การบริหารส่วนตำบลเมืองเก่าครับซึ่งวันนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วนะครับผมขออำนาจคุณพระศรีพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลประทานพรให้กับผู้เข้าร่วมกิจกรรม ประสบแต่ความสุขความสำเร็จ และขอเปิดโครงการบริหารจัดการขยะมูลฝอยคัดแยกขยะก่อนทิ้งประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บัดนี้ครับ ครับขอเสียงปรบมือเป็นการเปิดโครงการของเทศ
ผม มานิตวรรณสุทะนะครับหัวหน้าแผนก ซี เอส อาร์ บริษัทไทยเครนเปเปอร์นะครับ วันนี้ก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มาร่วมกิจกรรมดีๆของตำบลเมืองเก่านะครับ
ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชน อาจารย์ที่อบตเราเชิญครับเออไป
มีพริกแต่ว่า
ตอนนี้มันจะมีมะม่วงฮอลแลนด์
ผมจะพูดให้ฟังเลย
มีโหระพากับยี่หร่ากันนายก
อันนี้เอาผักอีอันนี้โหระพา
ยี่หร่าคั่ว
พอแล้วพอแล้วนี่
คั่วเส้นเนื้อ
อันนี้ไม่เป็นไร เออมะละกอมีแล้ว
เดินตาม เดินตามเนาะ ครับ
ใบไม้เศษไม้อะไรเราเราเอาไปรวมเราก็หมักไว้ย่าหมัก เอาน้ำ เราก็เอามาใส่ต้นไม้ ใส่ต้นไม้เราเราก็ลดปุ๋ยลง ลดปุ๋ยเคมี จากเศษไม้เศษ ต้นผัก สลัดผักไปในน้ำฉีดฉีด ใส่ โดนใส่ที่ ถ้าเราไม่ใส่มันก็งามเขาบอกว่าเขาบอกว่าปุ๋ยเอปุ๋ยบีจ้า มวยแหละ นี่นี่ แต่ปานนั้นมันก็ใส่เพาะเอง
เนี่ยทำได้อย่างนี้โอเค
ขึ้นชายกับผักซี่ผักซี่กับเห็ดไก่ผักซี่ไอ้ใส่ก๋วยเตี๋ยวจ้ะ
ครับน้ำมาเด้อเนี่ยตรงหน้าบ้านที่รถจอดอยู่ ขวดพลาสติกนะที่มีเยอะๆนะครับ ปัญหา ต่างๆที่เป็นลักษณะของรีไซเคิลเนาะ เอามาทำอย่างไรแปรสภาพแล้วก็ รวบรวมและขายยังไงนะครับ คือฐานนี้ จะเป็นฐานที่ดูแลด้านนี้นะครับ
คือว่าบริหารจัดการขยะในครัวเรือน ของบ้านฐานของผมก็น่าจะได้จัดการได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือว่ายังไม่เต็มร้อยขาดอีกไม่เท่าไหร่ครับคือว่าขวดทุกอย่างนี่แยกออกฉลงฉลาก ทุกอย่างมันขายได้หมด เรารู้วิธีแยกแล้ววิธีขายแล้วก็สามารถ เพิ่มมูลค่าขยะได้จากที่ราคาเท่านี้เราทำได้เพิ่มขึ้นไปอีกเหมือน ได้ครับรังไข่คือว่ามันเป็นขยะในครัวเรือนอยู่แล้วที่เรามีกระดาษเหมือนกันเศษกระดาษกล่องเวลาเราสั่งมา
ขายกับกระดาษกล่องได้ด้วยเหรอ
ถ้าเกิดรวมมันก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งผมถึงเลือกแยก สร้างประโยชน์ดีขึ้น ใช้ประโยชน์มากกับการนำไปขายเราสามารถทำมาทำได้
มันถูกมันแพงกว่าเด้อ อันนี้ถ้าทำขายมันเท่าไหร่นี้
ตั้งคุณสูทั้งผิวอะไรเป็นว่า
เพิ่มมูลค่าขยะ
โอ้เฮ็ดงานเราจะเฮ็ดงานเออเพราะเฮ็ดงานแล้วเขาก็มาเฮ็ด
พวกเศษอาหารพวก
ไปฐานต่อไปได้แล้วครับรถรออยู่รถรออยู่
ผัก ผลไม้ที่เหลือกินแล้วก็มาหมักในนี้
เดี๋ยวฐานต่อไปเป็นฐานที่ไป
คือว่าถ้าเกิดมันล้นเราทำท่อไว้แล้วมันก็จะไหลลงข้างใต้ พอมันแห้งได้ที่มันก็เป็นปุ๋ยเราก็เอามาตักใส่ผักใส่อะไรได้เลยครับ
เปิดแมสที่เห็นหน้าบ่อยๆด้วยคนนี้ เออ
มันออกดอกขึ้นกัน
เห็นหน้ากันบ่อยๆเลย
อ๋อครับ ถ้าเกิดเป็นแบบน้ำไหลมันก็ต้องอันนั้นเรายังไม่มีอุปกรณ์แต่ก็ได้ผลเหมือนกัน แต่ที่เคยลองทำมาน้ำไหลจะโตไวกว่า ในน้ำนิ่งบางครั้งมันก็ตกตะกอนนะข้างในข้างใต้เราก็ต้องทนน้ำมันแต่ถ้าเกิดเป็นระบบน้ำไหลเลยมันก็จะโอเคกว่านี้ แต่ก็ได้ผลเหมือนกันครับมันก็ปลูกได้หลายผักปลูกได้กับทุกผักแล้วครับ
แต่เวลาใส่ใส่ปุ๋ยก็จังได
อันนี้ เกือบสามสิบวันแล้วมั้งเกือบเดือนหนึ่ง
ใส่ในน้ำ
ใส่ในน้ำแค่เดียว
มันประมาณสี่ อันนี้ก็เหมือนกันในน้ำหมดทั้งหมดครับ ใช่ไหม ในน้ำกับในดินมันต่างกันครับในน้ำมันโตกว่า อ๋อใช้เหล็กแบบว่าลนไฟมันจะกรอบความกรอบครับ
แล้วใบมันจะแข็งกว่านะมันจะ
ครับ ใบมันจะกรอบกว่าครับ ที่อยู่ มันก็มันก็ต้องใช้ปุ๋ยอ่ะเพื่อมันโต
ถ้าไบโอต้นทุนมันก็ต้องสูงขึ้นใช่ไหมคะปกติส่งที่ไหนคะเนี่ย
ใช่แต่ใบแบบ อันนี้ตามบ้านเพิ่งทำได้เดือนสองเดือนเนี่ยครับเขามาซื้อ
แต่ว่าในดินน่ะเราเราจะได้ความบริสุทธิ์อ่ะร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าอันนั้นคือว่าใช้ปุ๋ยพวกไส้เดือน
อันนี้เราขายเป็นโลเหรอคะหรือเป็นถุงโลเท่าไหร่
ครับ เป็นโลโลละร้อยมั้งตอนนั้นแม่ขายแต่ข้างนอกน่าจะร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบมันเป็นแบบในน้ำ
เป็นโล ร้อย ร้อยยี่สิบ
ไฮโดรโปนิกนะครับแบบว่าปลูกในน้ำแบบไม่ต้องใช้ดิน ครับกินได้เป็นผักสลัดครับสองแบบ ครับ น้ำไม่ต้องเปลี่ยนครับเติมน้ำอย่างเดียว ยัง
เลย
ยังไม่เป็นออร์แกนิกก็เป็นอันนี้อยู่มันไม่ใช่ปุ๋ยไบโอ
เราไม่เห็นหลายวันหลายเดือนแล้ว
ก็แต่ก็ปลูกได้ทุกผักครับไม่ใช่เฉพาะผักสลัดเพราะว่ากินด้วยก็ลองทำกินด้วย
ยิ่งเด็ดยิ่งแจกใช่ไหม
ก็ปลูกได้เกือบทุกผักแล้วครับ
ผักที่เลี้ยงด้วยน้ำครับ ปุ๋ยน้ำที่เลี้ยงแล้วก็ กินอร่อยไม่มีอันตรายใดๆทั้งสิ้นครับ
อันนี้ก็ประมาณ
นางก่อนเมื่อยหัวเมื่อยมากห่อนมาก ฐานนี้มีมันต้องใส่เวลาเป็นเดือน ข้างล่างมันอาจจะย่อยแล้วแต่ข้างบนนี้เขาใส่ไปเติมใหม่ๆมันบ่ย่อย หลังจากเอาถังนี้ลงไปแล้ว หาตะกร้ามาอีกใบหนึ่งอ่ะในบ้านเนาะ น้ำเศร้าเขาเนาะอ่า บางบ้านเอาประเทศทิม พอดอผมว่าหลายบ้านบริใส่เขามาแต่ว่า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 งไปใส่นะครับ ส่วนไปทิ้งเราก็มีบาง ที่บอกไม่จริงกับกับบอก เต็มเต็มบ้านเต็มเมืองที่ที่ผมบ้านผมได้รับโครงการโคกหนองนาขุดไปแล้ว คือตัวนั้นมันจะไม่ให้เน่าอ่ะ มันจะบ่เน่าเพราะว่ามีจุลินทรีย์อ่า ต้นเรียงรากเลยเขียวใส่หน้าเขา ใบเขียวใบงาม เลี้ยงไปอยู่บ้านจักหน่อยๆก็ต้องให้หลาย นี่ เข้าอยู่ไก่ทั่วเข้าง่ายสำหรับแม่บ้านออกมาเปิดประตูประเทศเลยกระทั่งเพชรมันก็ช่วยป้องกันความร้อนพอดีเห็ดถังบางๆกรอบๆเนี่ยมันฉีกบ่ทางอ้อมนี่ตรงนี้มันฉีกเลยมันฉีกสดชื่นได้น้ำอ่าตัวนี้เป็นแบบเล็กๆนี่แบบร้อนข้างบน เพื่อความชื้นจากน้ำเนี่ยมันก็ระเหยลงมาแล้วมันก็ ให้หัวอาหารนิดหน่อยเพราะว่ามันมีโปรตีน
เปลือกบักโม่บักแตงดีกัน
แน่แน่มันก็เป็นธุรกิจใส่น้ำมูลใส่เดือนแต่นี่ก็ทำขายได้ทำอะไรได้ ตัวมันก็เป็นตกปลาเลี้ยง
โตพ่อแล้วก็เราเอาไปเพาะ
ปลาก็ไปเพาะต่อเพราะมันเป็นระบบ double เลี้ยงง่ายกว่าเลี้ยงไก่เพราะว่าบ่ต้องหาอาหารให้ที่เดียวบ่ต้องไม่หยอดอาหารที่ไก่
แต่ไปกินเหรอ
เขาทำยังไง
ก็เย็บเอาตะข่ายสามมิลเย็บเป็นตะแกรงร่อน
ถ้าเป็นเศรษฐกิจพอเพียงอยู่ตรงนี้มันจะครบวงจรนะครับ
เออพวกนั้นนะคือพวกนั้นต้องต้องแยกอีกครั้งหนึ่งล้างน้ำ
หนึ่งสองสามสี่
เนี่ยแต่พวกนี้คือ
เท่าไหร่
สี่สองแปด
พวกนี้ที่มันอันตราย
พี่นาง
อันนี้หน่วยใหญ่อันนี้จะผ่านหน่วยยี่สิบ
อ่ามือนี่สาม
บักแฟงบอบักแฟงฮอนฮอนกินบักแฟง
ถ้าให้เป็นทุนให้เป็นทุนค่าน้ำมันสูบน้ำหน่อยครับ ฟ้าร้องบ้างอะไรบ้างมันก็จะรวมกันโอ้มันก็แบบ
แล้วแต่
ตามตาม ภาพ ตามภูมิภูมิประเทศ พวกสารจุลินทรีย์พวกนี้ก็คือทำเศรษฐกิจพอเพียง ของการคัดแยก ลดขยะนะครับผมว่าประมาณครึ่งต่อครึ่งเท่าที่ผมคร่าว
โอเคเข้าใจ
ผมไปขายอยู่บ่อย
ใสแพง
ต
อนนี้เขาซื้อ
ขวดขวดแป้งปกติเขาเอา
ถ้าถ้าก้นมันเป็นแบบนี้
นั่นหน่อยมีเข้ามาซื้อตัวละสามบาท
อลูมิเนียม แพงตัวนั้นน่ะแพง
อืม
หนักปึ๊กเลยเออ
มันจะไม่มีกลิ่นด้วยเพราะเรา
อาบน้ำซักผ้าน้ำท่วมมาลงนี่เบิด
เราจะมีผ้า
ครับวันนี้นะครับ มีกิจกรรม ดูครัวเรือนต้นแบบการจัดการขยะที่ต่างๆนะครับมีนายกพรประสิทธิ์หนูแก้ว นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองเก่า กำนันมาริกาหงมังกำนันตำบลเมืองเก่า แล้วก็บริษัทไทยเคนเปเปอร์จำกัดมหาชนนะครับ แล้วก็ร่วมด้วยนะครับผู้นำชุมชนผู้ใหญ่บ้านนะครับจากทั้งหมด ยี่สิบสอง หมู่บ้าน แล้วก็สมาชิกอบตเมืองเก่านะครับทั้ง ยี่สิบสอง หมู่บ้านและอสมนะครับของตำบลเมืองเก่า เข้ามาดูนะครับครัวเรือนต้นแบบจัดการขยะต้นทางของหมู่ สิบสี่ เพื่อนำกลับไปทำในหมู่ของตนนะครับเพื่อให้หมู่ต่างๆที่ได้มาร่วมนะครับเป็นจุดในการเรียนรู้และเริ่มนะครับที่ว่าจะลงมืออย่างไรเพื่อให้หมู่บ้านของตนเองนะครับมีจุดในการคัดแยกขยะตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเพื่อให้ ภาพรวมของตำบลเมืองเก่ามีความสวยงามแล้วก็ปัญหาขยะเรื่องสุขภาพนะครับ เรื่องสิ่งแวดล้อม เป็นสิ่งที่ สมัยนี้นะครับ ทุกคนต้องช่วยกันช่วยกันรักษานะครับ สิ่งเล็กๆทำประจำทำร่วมกัน มันก็จะเป็นเป็นความสำเร็จของคนตำบลเมืองเก่าของเราสืบไปครับผม
พูดคุยตามภาษาพี่ภาษาน้องเราเนาะความสุขที่แท้จริงคือสุขใจ